สวัสดีครับตามใจท่านที่ชอบ Heavy นะฮะนี่เครื่องหนัง Heavy กับโปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อนด้วยนะครับนี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จัดรายการช่วงนี้นะครับถึงวันที่ สิบเจ็ด เช่นเดียวกันนะครับนี่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับเครื่องหนัง Heavy มีรองเท้าหนังมีอะไรให้คุณลูกค้าได้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับสอบถามราคากันได้นะครับก็มีรองเท้าแตะด้วยรองเท้าแตะเนี่ย ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับนี่นี่ดูราคารองเท้าแตะก่อนนะครับ อ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท กับ Heavy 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 นะ Heavy นี่มีกระเป๋าด้วยนะครับ อ่าเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเพราะว่าปกติก็จะมีแต่ รองเท้าส่วนใหญ่ Heavy ขายกระเป๋านี่เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ นะครับ อ่า Heavy นะครับกระเป๋าลดราคาเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะพอๆกับรองเท้าแตะเลยนี่นะครับกระเป๋านะครับแล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็นรองเท้า สีสัน ต่างๆนะฮะโอ้โหอันนี้ปกติเคยเห็นใน Heavy ขายรองเท้าคุณสุภาพบุรุษมีคุณสุภาพสตรีด้วยช่วงหลังเนี่ยนะครับ นี่ นี่ว่าจะโอ้ รองเท้าใส่วิ่ง นี่ไงนะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ จัดรายการลดอย่างแรงไม่แรงไม่ลดนะครับกับผลิตภัณฑ์รองเท้าของ Heavy นะครับ ของคุณสุภาพสตรีก็มีนะฮะนี่สีสันสวยสดใสน่าใช้นะจะเป็นรองเท้าวิ่งรองเท้าคัชชูรองเท้าใส่เล่นรองเท้าต่างๆมากมายนะครับก็เรียนเชิญนะครับที่โปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อนนะครับอยู่ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่านั้นเองนะครับกับผลิตภัณฑ์รองเท้า Heavy นะครับ